ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดของผัดพริกแกงเผ็ดกุ้ง ใส่สตอใบโหระพานะคะ ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะเนื้อกุ้งที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เม็ดสตอนะคะผ่าครึ่งหรือใครไม่ผ่าก็ได้นะคะใบโหระพานะคะ น้ำมันพืชพริกแกงเผ็ด พริกสีแดงแบบเผ็ดหรือแบบไม่เผ็ดก็ได้นะคะใส่ตามชอบเลยนะคะ ใบมะกรูดซอยแบบนี้นะคะน้ำปลา น้ำมันหอย น้ำตาลแล้วก็นี่ค่ะพริกไทยป่นนะคะเพิ่มความหอมนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะวิธีทำก็ไม่ยากด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยนะคะก็เนี่ยค่ะใส่น้ำมัน พืชลงไปนะคะ นี้ก็ตามด้วยพริกแกงเผ็ดของเราผัดให้หอมนะคะ จากนั้นนะคะก็ตามด้วยเนื้อกุ้งของเรานะคะ เกลี่ยๆเขาอย่าเพิ่งไปคนนะคะเกลี่ยๆก่อน แล้วก็กลับนะคะ จากนั้นนะคะก็ตามด้วยนี่ค่ะ พริกสีแดงนะคะ เพราะกุ้งก็จะสุกง่ายมากเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ตามด้วยน้ำสะอาดนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ พอให้เขาขลุกขลิกราดข้าวอะค่ะ มีน้ำพอราดข้าวนะคะ เวลาปรุงก็จะได้ง่ายด้วยค่ะ ถ้าไม่ใส่เลยพริกแกงเขาก็จะไหม้ ทีนี้มันจะขมนะคะ จะกินไม่อร่อย พอกุ้งใกล้สุกนะคะ ก็ให้เราปรุงรสเลยนะคะ พัสซี่ก็จะใส่นี่ค่ะ น้ำมันหอยเลยนะคะ พริกไทยป่นนะคะ จะได้จัดจ้าน น้ำตาลเล็กน้อยนะคะ น้ำปลาเล็กน้อย คือเราจะชิมก่อนนะคะ เพราะว่าเรากลัวว่าใส่ไปเยอะเดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ นี่ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ว้าว พริกแกงเข้มข้นมากเลยนะคะ จากนั้นก็ชิมรสนะคะ เอาให้ได้รสตามชอบนะคะ ใครจะใส่น้ำตาลเพิ่มน้ำปลาเพิ่มผงนัวอะไรจัดไปเลยนะคะ รสชาติของปลาเปซี่นี่ก็ ใส่น้ำตาลอีกนิดดีกว่า อีกนิดนึงนะคะ ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ขั้นตอนนี้แฟนทางบ้านปรุงรสตามชอบเลย หลังจากนั้นนะคะ ก็ตามด้วยเนี่ยค่ะเม็ดสตอแกะของเรานะคะ แล้วสตอผ่านะคะ แล้วก็ตามด้วย ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย โอ้ยน่ากินมากเลยค่ะ น่ากินจริงๆนะคะเนี่ย น่ากินมาก บางคนเขาก็ใส่นะคะ ใบโหระพา บางคนไม่ใส่ก็ได้นะคะ เอาแค่นี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวป้าเพชซี่ใส่นะคะ ในวันนี้ใส่ด้วย นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยใบโหระพา แล้วก็เป็นอันจบนะคะ ใส่ตามชอบเลย ใบโหระพามีประโยชน์นะคะ เขาบอกว่าให้กินวันละห้าใบเนี่ยจะดีมากเลยนะคะ กินได้ทุกวันน่ะจะดีมากเลย นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ เป็นอันเสร็จนะคะ เมนูวันนี้ของเรา เดี๋ยวไปเจอกันบนโต๊ะอาหารนะคะ ก็ ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะเมนูของป้าเพชรซี่วันนี้นะคะ ผัดพริกแกงเผ็ดกุ้งนะคะ ใส่สตอใบโหระพา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนของลุงคริสนะคะก็เป็นข้าวผัดไส้กรอก
ไส้ Bratwurst.
นะคะไส้กรอกฝรั่งนะคะ แล้วก็มีเบคอนอีกต่างหากนะคะ full option มาก แล้วก็นี่แน่นอนนะคะ ไข่ดาวนะคะสี่ฟอง โอเค เดี๋ยวเราสองคนก็ขออนุญาต กินก่อนนะคะ มากินไปด้วยกันค่ะ
กินก่อนนะครับ
หิวข้าว
Oh, yes I am.
ก็อันนี้ผัดหน่อไม้แต่วันนั้นนะคะที่ป้าเพชรซี่ทำไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เป็นเมนูที่แบบว่าเก็บไว้กินนานได้เลยนะคะ ไข่อันนี้สดมาก เป็นไข่ของอ่าแม่ใหญ่นะคะ ที่ป้าเพชรซี่เคยไปเช่าบ้านอยู่อะค่ะ
Mm.
อ่าเช่าอ่าเอาของไปไว้ ไข่เขาแบบสด ไข่ทุกวันมันมันทอดแล้วมันไม่บานค่ะ แล้วมันเป็นไข่แดงดีมากเลยนะคะ นี่จะให้ดูนะคะ เป็นไข่ไข่แดงของเขาแบบว่าแดงแดง คือมันไข่แดงมันจะอยู่ตรงกลาง แบบอือฮะนี่ มันจะแดงมันจะสดใส แบบสีมันจะแบบสดใสนะ อุ้ยหยดเลยอือฮึอยากโชว์เกิน <laughs> ยศซ้ำโอเคมาค่ะ มากินไปด้วยกันนะคะ ก็วิวตรงนี้ค่ะชอบ ชอบมากตอนนี้ก็ซื้อดอกกุหลาบมาปลูกค่ะ ไม่รู้จะขึ้นให้เราไหม แต่ก็ซื้อมาละ เดี๋ยวให้ให้ดูที่หลังนะคะ ซื้อมาไว้ตรงต้นจานนะคะ
อืมลมดี
อือฮึ
นะ Love it.
อือฮึ
This is good. You can sell the re- this recipe you can sell to Falang restaurants in Thailand.
อื ม
Or Thai restaurants that have Falang customers.
อืม
Mm.
ทำขายได้นะลุงคริสบอก
Mm. Oh.
ร้านอาหารไทยฝรั่งอะ
Mm.
เป็นเมนูแนะนำเลยก็ได้นะคะ
ข้าวผัด Bratwurst.
เดี๋ยววันหลังทำให้ดู สองข้าวผัดแล้ว วันก่อนก็ข้าวผัด ใส่ให้ลุงวันนั้นก็มีหมูสับกับแหนม เมนูเยอะค่ะ พอดีเราจะไปธุระกัน จะต้องได้เข้ากรุงเทพค่ะ ไวๆเนี้ย เนาะเดี๋ยววีจะต้อง go to Bangkok soon ส่วนไปทำอะไรนั้นนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะบอก
Short trip. Hmm.
เดี๋ยว we tell later
Mm.
อือฮึจะไปพักอยู่สักสองสามวัน two three day เนาะ
Yeah. Relax หัว
อือฮึ ไป relax หัวค่ะ
Mm-hmm.
เพราะว่า ตั้งแต่โควิดเนาะเนี่ย three year
I think we not have holidays for yeah three years.
อื ม เกือบสามปีอะอืม อันนี้ก็อร่อย ยังไม่ได้ลองเลยเดี๋ยวลองก่อน แมงมันตัวนี้ทำไมมันบินเร็วจัง ถามน้องทับทิมว่ากินไหมผัดสตอใส่กุ้ง ผัดพริกแกงสตอน้องน้องบอกไม่กิน แต่ข้าวผัดอะน้องกินค่ะป้าก็เลยผัดกระทะใหญ่ ก็ไม่ใหญ่นะคะข้าวครึ่งหม้อแม่ป้าก็กินเมนูอีสาน ลาบเห็ดตาโลเห็ดตาโตอ่ะ
What?
มันมาอีทอ่ะ
Do again the hand.
mushroom big eye จริงลุงกินไม่เคยเห็นฮะ จริง big eye จริงๆนะ same eye people แหละ เป็น mushroom นะ เป็นเห็ด
เห็ดอะไร
เห็ดตาโต
ตาโต
อืม เห็ดตาโต big eye
Okay.
เห็ด big eye
Hmm.
เดี๋ยวเอามาให้ดูอืม
Hmm.
แปลอุ้ยอร่อยอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรต้องจะกินต้องจะไปเอามาให้แฟนทางบ้านดู อุ้ยอร่อยค่ะให้ดูก่อนค่อยมาคุยเรื่องอาหาร เห็ดตาโตจริงๆไม่เคยเห็นนะเห็ดตาโต
No, show me, please.
แม่แม่ลากหรือยังเห็ดตาโตไม่ไม่ไม่จะได้คิดดูว่าเป็นยังไง
Big eye mushroom.
แม่เขายังไม่ได้ใส่เครื่องนะคะ เครื่องก็คือใช้เครื่องอ่ะป่นนะคะนี่ค่ะ เนี่ยเห็ดโตๆมันเหมือนลูกกระตานะคะเหมือนลูกกระตาเลยนะคะดูแล้วแม่ก็จะใส่อ่ะผักอ่ะผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็ ต้นหอมอะไรของเขาหอมแดง แล้วก็ป่นค่ะทำทำเอาเนื้อปลามาทำเหมือนป่นปลาเลยค่ะใส่แล้วก็ซดกินป้าก็เดี๋ยวจะเฟรมให้ดูตอนแม่กินแล้วกัน เนี่ยเหมือนลูกกระตา ลูกไร้อาย
Oh, you look really like an eye.
เออลุงคิดบอกเหมือนตาจริงๆก็ ตา
I never see this mushroom.
มัสลุมเห็ดตาโต สามถุงร้อยถุงแบบนั่นนะคะอันนี้แม่จะลาบแค่สองถุง
Hmm.
อีกถุงหนึ่งเขาบอกว่าใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ตู้เย็นไว้อ่ะจะได้อยู่เป็นอาทิตย์นะคะเนี่ย
Amazing.
เห็ดตาโตนะคะ ก็คือเขาเรียกอะไรนะแม่ภาษาจริงๆเขาเขาเรียกว่าเห็ด เห็ดตาโลนะคะเห็ดตาโลแต่ก็พูดให้แฟนทางบ้านที่ไม่ได้อยู่อีสานเข้าใจนั่นคือเห็ดตาโตนะมันเหมือนลูกกระตา เหมือนลูกกระตาเลยค่ะเหมือนกินลูกกระตาเลยอ่ะ นี่ค่ะเซมเนาะ ลูกไรอายจริงๆนั่นแหละ
Never see.
ฮะ นั่นแหละเห็ดตาโต นั่นแหละค่ะก็คือบ้าน <laughs> บ้านพี่ซี่เนี่ยเขากินไม่เหมือนกันนะคะ ไปสิเดี๋ยวต้องไปชิมกับแม่หน่อยว่าเป็นยังไงให้แกทำก่อนแกเพิ่งอาบน้ำเสร็จ
You can eat Head to toe.
เนี่ย
Yeah, you like it?
อือฮึ มันจะเหมือนลูกกระตามกึดกึดกึดอะ แล้วมันแบบเหมือนเลยอะอืม ไม่ได้กินนานแล้ว ทีนี้ ถามน้องทับทิมว่าเขากินไหมเมนูนี้เขาบอกไม่กินโหนี้ก็อร่อยอร่อยมาก กินไม่หมดเลยต้องใส่กล่องมากินวันหลังเลยกุ้งตัวใหญ่มาก <laughs> คิดมีที่ช็อต
That's too quick.
อืม คิดมีไอ้ กุ้งอ่ะวันนี้ได้ตัวใหญ่ ไม่ได้ซื้อที่แมคโครนะคะซื้อที่ตลาดใกล้บ้าน เป็นร้านเล็กๆเป็นช็อปเล็กๆค่ะ เขาขายซีฟู้ดเขาบอกนานๆเขาถึงจะได้กุ้งตัวใหญ่มา ตอนแรกจะซื้อมามาเผาแต่พอดีวันนั้นอะไปธุระก็เลยไม่ได้เผาก็เลยเอาเข้าตู้ไว้ เอามาทำข้าวต้มให้แม่แค่สามตัวได้หม้อเบ้อเร่อหั่นชิ้นเล็กๆแกฟันไม่ค่อยดี ไม่ใช่ไม่ค่อยดีค่ะไม่มีเลย ทำฟันปลอมให้แก เวลากินข้าวแกก็ไม่ใส่ แกเอาไว้ใส่เวลาออกงาน แกบอก ใส่ฟันปลอมเวลากินแล้วอ่ะ ไม่ถนัด
Yesterday I put the ต้นฝรั่งขี้นก in the garden.
เหรอ
Mm-hmm.
โตแล้วเหรอ
Mm-hmm. Both. You buy two, yeah?
ฝรั่งขี้นกเหรอ
Yeah, you buy two.
อืม ใช่ใช่ใช่ ซื้อวันนั้นนะคะที่เราไปกินอาหารญี่ปุ่นน่ะ
Yeah.
ใช่ฝรั่งขี้นกกับ different ฝรั่ง
Uh-huh.
have ฝรั่งขี้นก and ฝรั่งปกติฝรั่งฟูจิอะไรเขาน่ะ
Oh. Oh, I don't know which one is which.
เอ่อฝรั่งขี้นกอ่ะ จะ big
I put already.
near ไหม
No.
You cannot near นะ because ฝรั่งนั้น big big แบบ look like ทับทิมอ่ะ ต้นทับทิมก็เด็ดได้แล้วมั้ง
One is here.
อืมอันเนี้ยต้นทับทิม
Hmm. How long, how many years you think? Till they are fruits?
สามสี่ปีป่ะ three year four year ป่ะ
Okay.
ไม่แน่ใจไม่เคยปลูกเหมือนกัน
Hmm.
อร่อย
This is fantastic.
อร่อยเหรอ
Mm.
Fantastic คืออะไร
Fantastic. อร่อยมาก
อืม อันนี้นะคะ ถ้าเกิดในกรณีอ่า อยากผัดสตอให้อร่อยนะคะ อย่าไปผัดนาน เห็นไหมป้าซี่ผัดไม่นานเลยนะคะ เอาไปคลุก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 ใส่อ่า ใส่พร้อมกับอ่าใบมะกรูดใบโหระพา คลุกคลุกคลุกพอ เขาต้องกรอบหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่า เราไปผัดนานอ่ะ มันจะไม่ค่อยกรอบค่ะ มันจะเหนียว อืม จะกรอบ ต้องให้มีน้ำขลุกขลิกหน่อยนะคะ ผัดแห้งเกินก็ มันมันเฟื่องๆอะค่ะ ผัดสตอต้องให้มีน้ำขลุกขลิกแบบนี้จะอร่อยมาก ไม่อยู่สองตัวมันเนี้ย แต่บินเร็วมาก แมงวันหัวเขียว
Clean soda in the morning, I shower her.
เนาะ
And now you watch. Look what she do. Hmm.
ลุงคิดเพิ่งอาบน้ำให้โซดาค่ะ
Yeah, she is.
อาบแล้วก็ทำให้แบบว่าตัวหอม แต่โซดาก็ยังมานอนอยู่ตรงคุกดินเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ นางมานอนคุกดินแบบนี้เลยค่ะ ลุงคิดอุตส่าห์เป่าแห้ง อาบแบบมาแล้วเซ็ตแบบหอมมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้ดูค่ะดินดินเต็มเลย แล้วนางก็ชอบค่ะ จะบ่นก็ไม่ได้นางกำลัง enjoy ด้วย ก็ วันนี้นะคะ เมื่อเช้าเนี่ยค่ะ บ้านตรงข้ามนะคะ เขาก็มาดูดน้ำตรงนี้ออกไปแล้วนะคะ ที่เขาหว่านกล้าไปนะคะ นี่ค่ะ ดูดซะแห้งดีเลยนะคะ นี่เอี่ยมอรไทยเลยนะคะ เหมือนเขาทำนาเก่งกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ เหมือนปีที่แล้วเขาได้บทเรียน ปีนี้เหมือนเขาทำแบบว่า เขาเข้าใจทำเขาเอาดูดน้ำ แปลงนี้ไปใส่แปลงที่มันโตแล้วอะค่ะ ข้างๆกันตรงนู้นนะคะ นี่ค่ะ เพิ่งดูดไปค่ะ เมื่อเช้าอ่ะ ตอนที่เขาดูดอ่ะ น้ำยังเต็มอยู่เลยนะคะ ไปดูได้เลยค่ะ ป้าเพชชี่ถ่ายอยู่ เมื่อเช้านะ แต่ตอนนี้เย็นแล้วน้ำแห้งเลยอะ แห้งกิ๊บเลย ตอนนี้นะคะ นาของเพื่อนบ้านเรานะคะ ก็มาดูดน้ำออกไปแล้วนะคะ เขาหว่านกล้าไปแล้วนะคะ แต่น้ำมันท่วมค่ะ ก็มาตัดหญ้าตัดอะไรนะคะ ข้างคันเทนาออกไปแล้วนะคะ ข้าวนาป้าพิซี่ก็เลิศนะคะ รอบสองนี้เลิศเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ ฝนไม่ลงมาเยอะเกินไปนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ เริ่มตั้ง โอ้โห เขียวแบบนี้นะคะ เจ้าของนาเห็นเขาก็ปลื้มเนาะ คือถ้าข้าวขึ้นแบบนี้นะคะ แบบเป็นใครก็ปลื้ม อีตรงมีน้ำเห็นไหมมันก็ขึ้น อาจจะได้แบบว่า เอ่อ ดำเพิ่มนิดหน่อยนะคะ อาจจะไม่เยอะ อาจจะไม่กี่ต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องดูตอนเขาใหญ่เขาโตก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไง หรืออาจจะไม่ได้นั่นเลยก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ อีตรงมีน้ำตรงนี้นิดนึง อาจจะ อะไรบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่นาแบบ โอเคค่ะ แบบนี้คือผ่าน ผ่านเลยแหละ นาไม่ใหญ่ก็งามงามนะคะ เนี่ยค่ะ ก็งามมากเลยนะคะ เห็นไหม เมื่อเช้านะคะ น้ำยังเต็มอยู่เลยนะ เต็มแล้วก็แบบว่าเยอะ แต่ตอนนี้ก็แห้งไปแล้ว เออ ช็อตไปเลยลุงคริส
Too quick.
อืม แต่เร็วมาก มันบินเร็ว
Mm.
วันนี้มีแค่สองตัว แต่มันบินเร็วมาก ไม่ค่อยเยอะวันนี้ นี่ บินปุ๊บปุ๊บปุ๊บ น่ารำคาญ
Pup, pup, pup.
อืม อื้อหือ ลูกไม่ใหญ่นะคะ ลูกนิดเดียวแต่มันสด ออกทุกวันน่ะ อันนี้ป้ายัง ต้องไปเอาอีกถุงอะ ขายถุงละร้อย คือแพ็ค อ่า แพ็คละ อ่า เขาเรียกอะไร ถาดละร้อย จ่ายเงินไปแล้ว เดี๋ยวก็ไปเอา สด เฟรชเนาะ
Yeah.
วันนี้นะครับ ป้าเพชรซี่ลุงคริสกิน ผัดเผ็ด
กุ้ง
ผัดเผ็ดกุ้ง
ใส่สตอ
อ๋อใส่สตอ yes
อือฮึ
เอ่อลุงคริสกินเอ่อข้าวผัด Bratwurst ฝรั่ง recipe อร่อยมากๆ
อร่อยจริงๆค่ะป้ายังไม่ได้ชิมเลยแต่ลุงคิดบอกอร่อยเพราะว่าป้าก็ enjoy กับอาหารของป้า
Hope to see you tomorrow.
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ คะคลิปนี้ขอฝากไปแค่นี้ก่อนค่ะ
Thank you for watching.
สวัสดีค่ะ บา ย
Bye bye.
นี่นะคะ หลังจากที่แม่เขาใส่น้ำแล้วนะคะ น้ำยำน้ำลาบนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม เนี่ย มันก็จะเป็นดวงตาดวงตาไปอย่างเงี้ยค่ะ เป็นลูกๆอย่างเงี้ย เป็นเห็ดนะคะ เห็ดตาลูกหรือว่าเห็ดตาโตนั่นเอง อ่าลุงคิดก็ขึ้นบ้านไปแล้วนะคะ ก็ตอนนี้แม่ก็จะมานั่งกินตรงนี้
มักไข่มักมัน
<laughs> แม่บอกมักใครมักมันนะคะ ไอ้เพิ่งอาบน้ำเสร็จค่ะ อาบน้ำแต่หัววันเลยนะคะ จะชินค่ะ
กุ้งตัวใหญ่ปานใดก็บ่อยากเด้หั่นบัดบ่อยาก
อือฮึ ไม่อยาก ไม่อยากเมนูกุ้งวันนี้นะคะ อยากเมนูเห็ด เห็ดตาโต เป็นไง อร่อยไหมแม่ โอไหม หรือว่าน้ำลาบไม่อร่อย
โอ้ เผ็ดดี
มันต้องเฮ็ดทำ ไม่ใช่เฮ็ด <laughs> ต้องทำจัดจ้าน เพราะว่าเห็ดมันจืด เห็ดอันนี้มันจะจืดๆนะคะ
แต่ปลาสองตัวพอกัน
เหรอ แม่บอกได้ปลาอีกอะ พอเขาดูดตรงนี้นะคะ ได้ปลาอีกแล้ววันก่อนนั้นก็แม่มันก็ เดทนะคะ แม่ปลาตัวเล็กๆตอนวันนี้มาดูดน้ำออกนี่ก็ปลาคงจะไปแล้วล่ะค่ะ คงไม่เหลือแล้วแหละ แล้วได้สองตัวใหญ่เลยนะคะ ไอ้นาอันนี้นะคะ น้ำมันจะดีค่ะ ดีมากแต่ป้าป้าเพชซี่เด็กๆอ่ะ เพราะข้างล่างเขามันเป็นหิน มันก็จะทำให้แบบว่าพวกปลาพวกอะไรมีชีวิตกันอยู่สนั่นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแบบว่า เมื่อก่อนเนี่ยปูเยอะๆป้าเพชซี่ก็เก็บอีตรงนี้แหละค่ะ เพราะมันอยู่ตรงข้ามนาเรา ก็โตมาจาก อาหารแบบนี้แหละค่ะ ตอนนี้ อาทิตย์ไม่รู้ไปตกตรงไหนนะ ปกติจะตกตรงโซนนี้นะคะ อันนี้ขยับมาตรงโซน ข้างบ้านป้าเพชซี่ไปแล้วนะคะ บรรยากาศยามเย็นก็ดีค่ะ นี่ค่ะ สวยแบบนี้เลยนะคะ ก็ทุ่งนาก็เริ่มเป็นสีเขียวกันแล้วนะคะ นาป้าก็เริ่มเป็นสีเขียวเหมือนกันนะคะ